ตกตรงหน้านะครับ ดีครับวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ Paokung photo นะครับ นี่เรามาอยู่ที่บ้านย่านะครับพาเด็กๆมาบ้านย่านะครับ เดี๋ยวเด็กๆเขาอยากจะตกปลานะครับเดี๋ยวพาเด็กๆไปฝึกตกปลากันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปกันนะครับ อ่านี่เต็มรถเลยนะครับ นี่นะครับเต็มรถเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับไปกันเลย นะครับเราก็มาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็สอนให้เด็กๆโยนเบ็ดแล้วนะครับเขวี้ยงเบ็ดแล้วนะครับเดี๋ยว ปล่อยให้เขาได้ฝึกอีกสักพักนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปตามไปดูผลงานกันนะครับ นะครับอยู่ด้านนู้นนะครับ นะครับ สามพี่น้องนะครับ กำลังฝึก โยนเบ็ดอยู่นะครับตีเหยื่อปลอมนะครับตีเหยื่อปลอม เดี๋ยวให้เขา ซ้อมด้วยตัวเขาเองเรียนด้วยตัวของเขาเองนะครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูผลงานนะครับ
Okay.
โซจังนะครับ กับความตั้งใจของเขานะครับ เก่งมากโซจัง เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างโยนเบ็ดเป็นไงบ้างลูก
สนุก
สนุกเหรอร้อนไหม ไม่ร้อนโอเคซ้อมไปเรื่อยๆนะลูก นี่มาคุงนะครับฝึกโยนเบ็ดนะครับ โอ้โห เก่งมากครับมาคุง เป็นไงบ้างลูก
สนุก
ร้อนไหม
ไม่
ร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อน นี่นะครับมาคุงนะครับ นี่ฮิโรคุงนะครับมาคุงจะสอนฮิโรคุงนะครับ ให้โยนเบ็ดนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่าฮิโรคุงใช่ไหม
ครับ
อ่าลองทำสิทำยังไง มาคุงสอนน้องแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
อ่า ฮิโรคุงนะครับ <laughs> ตกตรงนี้นะครับ <laughs> อ่าเอาซ้อมไปเรื่อยๆนะลูกฝึกไปเรื่อยๆนะ โอเคไหมครับ โอเค มีกองเชียร์นะครับ กองเชียร์โอ้ยมาทำอะไรลูก
มา มาเล่
มาเล่นนะ
น
นี่แต่งตัวสวยเลยครับมาทำอะไรคะ
มาทำเอง
มานารุมิมาทำอะไรคะ
มาทำเองที่นี่
มาเล่นเหรอคะ
มาเล่น
อ๋อมาเล่นนะครับนี่ก็เป็นหน่วยกองเชียร์ครับ เชียร์พี่ๆพี่ๆอยู่ด้านโน้นครับ ครับเดี๋ยวหลังจากที่เราได้ให้น้องฝึกนะครับสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานการโยน เบ็ดของน้องมาคุงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ามาคุงพร้อมแล้วโยนเลย นู่นนะครับโอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับการโยนเบ็ดนะครับ ถือว่าได้ระยะพอสมควรเลยนะครับ อ่านี่น้องมาคุงนะครับ เป็นไงบ้างมาคุงพอใจกับผลงานตัวเองไหม
เข้าใจครับ
นะไกลไหม
ได้ครับ
อ๋อแต่ปลายังไม่กินใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรเนาะฝึกโยนไปก่อนเนาะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของน้องโซจังนะครับว่าฝึกไประยะหนึ่งแล้วนะครับน้องโซจังเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าโซจังพร้อมยัง อ่าพร้อมแล้วโยนเลยลูก โอ้โห นะครับน้องโซจังก็ ถือว่าสอบผ่านนะครับในการโยนเบ็ดนะครับ ใช่ไหมโซจัง ใช่ไหมเป็นไงบ้างลูกพอใจกับผลงานตัวเองไหม
พอ
พอใจใช่ไหมครับสนุกไหม
สนุกครับ
อ่าสนุกแล้วแต่เหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก ร้อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปพักกันนะครับนี่น้องฮิโรคุงนะครับมาดูผลงานการฝึกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> ตกตรงหน้านะครับ ก็ฮิโรคุงยังไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวให้เขาฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงบ้างครับฮิโรคุงโยนได้ยัง
ยังครับ
ทำไมโยนไม่ได้ครับ ทำไม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ อ่าซ้อมไปเรื่อยๆลูก โอเคนะ อ่าลองทำเองสิทำยังไง อีกขึ้นอีกขึ้นอีกอ่าพอแล้วพอแล้ว อ่านั่นแหละ โอเค เปิดหน้าลอก อ่าทำไง โยนจากข้างบนลูกโยนจากข้างบน เออนั่นแหละนั่นจะได้แล้วอีกนิดนึงเก่งมากลูก ไม่ต้องเอาใส่พุงสิ คันเบ็ดอ่ะเออเออแบบนั้นแหละลูกเก่งมาก เหนื่อยยัง
ยังครับ
โอเค ถ้างั้นหนูซ้อมไปนะ โอเคไหม เป็นไงบ้างครับโซจัง โยนเบ็ดเป็นไงบ้าง
สนุก
โยนได้ยัง
ได้แล้ว
โยนได้แล้วใช่ไหมอืมฮิโรคุงล่ะ
โยน
โยนได้ยัง
โยนได้แล้วครับ
โยนได้แล้ว สนุกไหม
สนุกครับ
แต่มันร้อนเนาะ
ครับ
อ่า แล้วตอนเย็นมาใหม่
ครับ
มาคุงเป็นไงบ้างลูกสอนน้อง
ก็เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ แล้วมาคุงโยนได้ยัง
ได้ครับ
โยนได้แล้ว โยนได้ไกลแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เก่งมากครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกองเชียร์นะครับ กองเชียร์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมวันหยุดของเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย